Handa mayaṃ dhātupaṭikūlapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se.
Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ.
สิ่งเหล่านี้นี้เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติ
เท่านั้น
กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิจ Yadidaṃ cīvaraṃ tadupabhuñjako ca puggalo. สิ่งเหล่านี้คือจีวร และบุคคลผู้ใช้สอยจีวรนั้น Dhātumattako เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติ Nissatto บ่ได้เป็นสัตวะอันยั่งยืน Nijjīvo บ่ได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล Suñño ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน
Sabbāni pana imāni cīvarāni
ajigucchanīyāni. ก็จีวรทั้งหมดนี้ บ่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิม Imaṃ pūtikāyaṃ patvā ครั้นมาถูกเข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิจนี้แล้ว Ativiya jigucchanīyāni jāyanti. ย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ. สิ่งเหล่านี้นี่เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิจ
Yadidaṃ piṇḍapāto tadupabhuñjako ca puggalo.
สิ่งเหล่านี้คือบิณฑบาต และบุคคลผู้บริโภคบิณฑบาตนั้น Dhātumattako เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติ Nissatto มิได้เป็นสัตวะอันยั่งยืน Nijjīvo บ่ได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล Suñño ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน Sabbo panāyaṃ piṇḍapāto ajigucchanīyo. ก็บิณฑบาตทั้งหมดนี้ บ่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิม Imaṃ pūtikāyaṃ patvā ครั้นมาถูกเข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิจนี้แล้ว Atthi viya jigucchanīyo jāyati. ย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ.
สิ่งเหล่านี้นี้เป็น
สักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิจ Yadidaṃ senāsanaṃ
tadupabhuñjako ca puggalo.
สิ่งเหล่านี้คือเสนาสนะ และบุคคลผู้ใช้สอยเสนาสนะนั้น Dhātumattako เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติ Nissatto บ่ได้เป็นสัตวะอันยั่งยืน Nijīvo บ่ได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล Suñño ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน Sabbāni pana imāni senāsanāni ajigucchanīyāni. ก็เสนาสนะทั้งหมดนี้ ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิม Imaṃ pūtikāyaṃ
patvā.
ครั้นมาถูกเข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิจนี้แล้ว Atthi viya jigucchanīyāni jāyanti. ย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ. สิ่งเหล่านี้นี่เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น
กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิจ
Yadidaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro tadupabhuñjako ca puggalo. สิ่งเหล่านี้คือเภสัชบริขารอันเกื้อกูลแก่คนไข้ และบุคคลผู้บริโภคเภสัชบริขารนั้น Dhātumattako เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติ Nissatto บ่ได้เป็นสัตวะอันยั่งยืน Nijīvo บ่ได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล Suñño ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน Sabbo panāyaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro ajigucchanīyo. ก็คิลานเภสัชบริขารทั้งหมดนี้ บ่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิม Imaṃ pūtikāyaṃ patvā. ครั้นมาถูกเข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิจนี้แล้ว Atthi viya jigucchanīyo jāyati. ย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน ดังนี้
Handa mayaṃ sabbapattidānagāthāyo bhaṇāma se.
Puññassidāni katassa yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu sattānantāppamāṇakā.
สัตว์ทั้งหลาย บ่มีที่สุด บ่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว
Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā aññe majjhattaverino.
คือจะเป็นสัตว์เหล่าใด ซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางๆ หรือเป็นผู้เวรกันก็ดี
Sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ tebhummā catuyonikā,
pañcekacatuvokārā saṃsarantā bhavābhave. สัตว์ทั้งหลายที่ตั้งอยู่ในโลก อยู่ในภูมิทั้งสาม อยู่ในกำเนิดทั้งสี่
มีขันธ์ห้าขันธ์ มี
ขันธ์ขันธ์เดียว มีขันธ์สี่ขันธ์ กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดี
Ñātaṃ ye pattidānaṃ me anumodantu te sayaṃ.
Ye cimaṃ nappajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ. สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว สัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด สัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ ขอเทวดาทั้งหลาย จงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino. Khemappadañca pappontu tesāsā sijjhataṃ subhā. เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร อยู่เป็นสุขทุกเมื่อ จงถึงบทอันเกษม กล่าวคือพระนิพพาน ความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้น จงสำเร็จเถิด
Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se.
Yandāmi me kataṃ puññaṃ tenāminuddesena ca,
khippaṃ
sacchikareyyāhaṃ dhamme lokuttare vara. บุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ เพราะบุญนั้นและการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้น ขอให้ข้าพเจ้าทำให้แจ้งโลกุตตรธรรมคำเก้าในทันที Sace teva abhabbohaṃ saṃsāre pana saṃsaraṃ. ถ้าข้าพเจ้าเป็นผู้อาภัพอยู่ ยังต้องท่องเที่ยวไปในวัฏสงสาร Niyato bodhisatto va sambuddhena viyyāgato, na tadassapi abhabbaṭṭhānāni pāpuṇeyyāhaṃ. ขอให้ข้าพเจ้าเป็นเหมือนโพธิสัตว์ผู้เที่ยงแท้ ได้รับพยากรณ์แต่พระพุทธเจ้าแล้ว เมื่อถึงฐานะแห่งความอาภัพ 18 อย่าง Pañca verāni vajjeyyaṃ rameyyaṃ sīlarakkhaṇe, pañca kāme alakkohaṃ vajjeyyaṃ kāmapaṅkato. ข้าพเจ้าพึงเว้นจากเวรทั้งห้า พึงยินดีในการรักษาศีล บ่เกาะเกี่ยวในกามคุณทั้งห้า พึงเว้นจากเปลือกตมกล่าวคือกาม
Sudiṭṭhiyā na yuñjeyyaṃ saṃyujjeyyaṃ sudiṭṭhiyā, pāpe mittena seveyyaṃ seveyyaṃ paṇḍite sadā.
ขอให้ข้าพเจ้าไม่พึงประกอบด้วยทิฏฐิชั่ว พึงประกอบด้วยทิฏฐิที่ดีงาม บ่พึงคบมิตรชั่ว พึงคบแต่บัณฑิตทุกเมื่อ Saddhā sati hiriottappatāpakhanti guṇākaro, apasayyo va sattūti neyyaṃ amantahuyāhako. ขอให้ข้าพเจ้าเป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณ คือสัทธา สติ หิริโอตตัปปะ ความเพียรและขันติ พึงเป็นผู้ที่ศัตรูครอบงำไม่ได้ บ่เป็นคนเขลา คนหลงงมงาย Sabbāyāpayūpāyesu cheko dhammaṭṭhakovido, Yeyyeva tavassaṃ me ñāyaṃ aggeva mānuto. ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ฉลาดในอุบายแห่งความเสื่อมและความเจริญ เป็นผู้เฉียบแหลมในอรรถและธรรม ขอให้ญาณของข้าพเจ้าเป็นไปไม่ข้องขัดในยามที่ควรรู้ ดุจลมพัดไปในอากาศฉะนั้น Yā kāci kusalā mayā sā sukhena siddhitaṃ sadā. Evaṃ vuttā guṇā sabbe hontu mayhaṃ bhave bhave. ความปรารถนาใดๆ ของข้าพเจ้าที่เป็นกุศล ขอให้สำเร็จโดยง่ายทุกเมื่อ คุณที่ข้าพเจ้ากล่าวมาแล้วทั้งปวงนี้ จงมีแก่ข้าพเจ้าทุกๆภพ Sadā uppajjati loke sambuddho mokkadesako. Tadā mutto kukammehi rato kāso bhaveyyahaṃ. เมื่อใดสัพพพุทธเจ้าผู้แสดงธรรมเครื่องพ้นทุกข์เกิดขึ้นแล้วในโลกนี้
เมื่อนั้น
ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลาย เป็นผู้ได้โอกาสแห่งการบรรลุธรรม Manussantañca liṅgañca pabbajantuppasampadaṃ labhitvā pesaro sīse dhāreyaṃ satthu sāsanaṃ. ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ความเป็นมนุษย์ ได้เพศบริสุทธิ์ ได้บรรพชาอุปสมบทแล้ว เป็นคนรักศีล มีศีล ทรงไว้ซึ่งพระศาสนาของพระศาสดา Sukhāpaṭipatto khippābhiñño sacchikareyyāhaṃ.
Arahattaphalaṃ aggaṃ vijjācaraṇaguṇasampadaṃ.
ขอให้เป็นผู้มีการปฏิบัติโดยสะดวก ตรัสรู้ได้พลัน กระทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผลอันเลิศ อันประดับด้วยธรรมมีวิชชาเป็นต้น Yadi nupajjati buddho kammaṃ paripūrañca me. Evaṃ sante labheyyāhaṃ paccekabodhimuttamanti. ถ้าหากพระพุทธเจ้าไม่บังเกิดขึ้น แต่กุศลกรรมของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยมแล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้น ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ฌานเป็นเครื่องรู้เฉพาะตนอันสูงสุดเถิด